สวัสดีครับ ช่างต้นเซ็นทรัลเวสเกตครับ เดี๋ยววันนี้เรามาแกะจอ iPhone เจ็ดพลัส กันนะครับ จะเป็นการแกะเพื่อนำมาลอกกระจกนะครับ ตัวนี้เป็น จอกระจกแตกนะครับ ลูกค้าสามารถเอาคลิปนี้นะครับ ไปเปลี่ยนจอเองได้นะครับ เพราะยังไงเราต้องแกะอุปกรณ์ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ แต่วิธีการที่ผมจะทำก็คือการเอาไปลอกกระจกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับผม อันดับแรกนะครับ ไขน็อตตูดมันนะครับ น็อตตูด iPhone นะครับ ที่ตูดก็คือน็อตตูดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวล็อกจอกับ body นะครับ ให้ติดกันนะครับ แล้วก็ ยึดไว้นะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้จุ๊บตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่จะใช้แกะจอนะครับ ประกบเลย แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา แล้วก็ ค่อยๆเปิดนะครับ มันจะมีทางเข้าให้นะครับ อ่า หน้าที่ของจุ๊บหมดแล้วนะครับ <laughs> ผมใช้งานแค่นิดเดียวนะครับ มันมีประโยชน์นะครับ มันไม่ทำให้เครื่องเป็นรอยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะลูดมาทางฝั่ง ปุ่มสวิตช์วอลลุ่มก่อนนะครับ พอเราเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟังนะครับ ถ้าเราใช้ปิ๊กสีเขียวแบบผมเนี่ย มันจะไม่ทำให้เกิดความเสียหายเกี่ยวกับจอภาพนะครับ แล้วก็ปุ่มโฮมนะครับ แต่ถ้าเราใช้ ตัวนี้นะครับ อาจจะมีผลเสียนะครับ ทำให้สายแพร ทั้งปุ่มโฮมแล้วก็จอขาดได้นะครับ เวลาเราใช้ปิ๊กแบบนี้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ตัวจอนะครับ อาจจะค่อนข้าง เหนียวนิดนึงนะครับ ในส่วนของจอที่แตกเนี่ย เราต้องระมัดระวังในการแกะนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นรอยช้ำสีเหลืองเห็นไหมครับ งั้นเราเบี่ยงไปอยู่ฝั่งนู้นแทนนะครับ เป็นรอยกดของจอนะครับ งั้นมาที่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังนะครับ ก็คือ ช่วงบริเวณ ถาดซิมนะครับ จะมีในส่วนของสายแพรจอแล้วก็ปุ่มโฮมนะครับ อยู่ด้วยกันนะครับ อันนี้ต้องระวังนะครับ ในส่วนของ ชุดนี้ผมจะใช้ กาวรอนสารช่วยนิดนึงนะ ช่วยให้กาวมันเสื่อมนะครับ ไม่งั้นจอจะด่างเป็นสีเหลืองนะ โอเคค่อยชั่วหลุดแล้วครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ โยกลงนะครับ หลุดแล้วเห็นไหมครับ นี่คือวิธีการแกะจอแล้วอย่ากระชากนะ อ่า ตอนนี้เคยเปลี่ยนจอที่ร้านไปแล้วนะครับ เปลี่ยนจอไปเมื่อ เดือนห้าปีหกสามนะครับ ตกนะครับ แตกอีกแล้วนะครับ รู้ได้ไงว่าตกนะครับ ก็คือน็อตมันหลุดออกมาจากชุดนี้นะครับ ก็จอมันแตกกันเนาะ ก็ตกแรงอะครับ เราก็จะ เรียงน็อตนะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับ เพื่อว่าตอนใส่นะครับ มันจะได้ง่ายนะครับ ตรงนี้ก็อยู่บริเวณแถวนี้ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดกันนะครับ เราลอกกระจกกันก่อน น็อตชุดนี้จะมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เราก็ทำการยกขึ้นมานะครับ เราก็จะแกะได้แบบนี้นะครับ เราก็ อันแรกเราจะแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ แบตออกแล้ว จอออกนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอาในส่วนของ สายแพรชุด กล้องหน้าออกนะครับ มีน็อตตรงนี้ทั้งหมดสามตัวนะครับ น็อตแต่ละตัวไม่เท่ากันนะครับ อย่าขันผิดตำแหน่งนะครับ เรียงไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอาสายแพรออกนะครับ เราก็จะได้เฉพาะจอมานะครับ ไอตัวนี้เราไม่ใช้เก็บไว้ เสร็จแล้วเราจะแกะอุปกรณ์ทั้งหมดของตัวจอนะครับ ออกนะครับ เพื่อจะเอาตัวจอไปลอกกระจกนะครับ น็อตมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็จะมีซิงค์ครอบ ฝาครอบมันนะครับ น็อตชุดนี้นะครับ เป็นน็อตรอบตัวนะครับ เท่ากันหมดนะครับ เอาไปเรียงรวมกันได้นะครับ เพราะว่ามันเท่ากันนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นหน้าที่ของไขควงสี่แฉกนะครับ เปลี่ยนไขควงนะเป็นสี่แฉก มีน็อตตรงนี้นะครับเป็นสี่แฉกหนึ่งตัว จุดสำคัญก็คือชุดนี้นะครับ น็อตมันไม่เท่ากันทุกตัวเลยนะครับ ควรจะเรียงไว้นะครับ เรียงไว้หนึ่งสองล่างล่างล่างสามตัวเห็นไหมมันไม่เท่ากันนะครับ เสร็จแล้วก็ตัวบนมานะครับ นี่คือสายแพรควบคุมทั้งหมดสี่อาการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหน้านะครับ ไมโครโฟนที่ใช้เป็น speakerphone นะครับ ลำโพงคุย ลำโพง YouTube เซ็นเซอร์ตัดแสง เซ็นเซอร์หรี่แสง อยู่ที่นี่หมดตัวเดียวครับผม เราก็เอาลำโพงออกครับ ชุดสายแพรกล้องหน้าครับ เอาออกด้วยความระมัดระวังครับ ตัวล็อกกล้องครับ ชุดสายแพรครับ เรียบร้อย เอาชุดสายแพรออกเสร็จนะครับ สิ่งที่ต้องระวังที่สุดก็คือ โฮมนะครับ เด็กครอบนะครับ โฮมครับ แต่นี้ง่ายหน่อย เพราะมันเคยแกะมาแล้วนะครับ งัดขึ้นมาครับ แล้วดันไปข้างหลังครับ เรียบร้อยครับสำหรับปุ่มโฮม ทีนี้เราก็พร้อมที่จะลอกกระจกแล้วนะครับ อันนี้เราก็อาจจะนำไปเก็บไว้ด้านข้างนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นวิธีการในส่วนของการลอกกระจกนะครับ เดี๋ยวเรามาลอกกระจกกันนะครับ เราจะเปิดทางเข้าของจอนะครับ ดูตามกันไปนะครับ เป็นความรู้นะครับ จะได้รู้ว่าวิธีการลอกกระจกนั้นเป็นยังไงนะครับ มันเสร็จจากขั้นตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปวางไว้บนแท่นทำความร้อนนะครับ นี่คือแท่นทำความร้อนนะครับ ที่เราเอาไว้ใช้ลอกจอนะครับ จะมีแท่นแล้วก็ปั๊มลมนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาขอบที่เราตัดออกนะครับ นี่แตกไม่เยอะนะครับ เริ่มร้อนนะครับ เราตั้งอุณหภูมิมาที่ เจ็ดสิบ องศานะครับนี่นะครับ เราจะเอาขอบออกนะครับ เราจะเอาขอบออกเพื่อจะเปิดทางเข้านะครับของตัว จอนะครับ เราใช้ลวดนะครับ ดึงนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสำหรับกระจกนะครับแยกชั้นออกมาแล้วนะครับ เราจะเอากาว ออกนะครับอันนี้ผมเปิดไฟสีเขียวไว้นะเพื่อจะดูฝุ่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะ เช็ดกาวนะครับด้วยน้ำยาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสจอกันครับ <laughs> จอเขียวนะเพราะว่าไฟมันสีเขียว อ่ะหลังจากที่ ลอกกระจกแล้วนะครับมาดูกันนะครับก็ สวยงามอยู่นะครับ ใช้ได้ แล้วเราก็จะมาเช็ดคราบทำความสะอาดให้หมดนะครับ พอเราเช็ดคราบทำความสะอาดหมดแล้วเนี่ย แล้วเดี๋ยวเรามาใส่บล็อก บล็อกนะครับ แล้วก็ ประกบจอกันนะครับ ก็เช็ดทำความสะอาดให้เนียนเลยนะครับ แล้วเราก็จะใช้บล็อกนะครับ เสร็จแล้วเราจะเอากระจก โอ ซี เอ นะครับ ก็คือกระจกจอนั่นแหละ ใส่เข้าไปนะครับ ครับ เอาไปเข้าเครื่องกดนะครับ เรียบร้อยครับ กดออกมาแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่ในตู้บับเบิลนะครับ เอาอากาศออกนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะเอาจอนะครับ มาใส่ในตู้ บับเบิลนะครับ ก็คือ ตู้นี้มันจะเอาอากาศเข้าไปนะครับ ดันฟองอากาศให้หายไปนะครับ ตัวมันตัวตู้นี้มีความร้อน หกสิบ องศานะครับ แล้วมันจะดัน ฟองอากาศออกนะครับ เนี่ยครับ มันจะปั๊มลมเข้าไปที่ตัวมันนะครับ ตอนนี้ปั๊มเข้าไปสองบาร์ละ สี่บาร์ละ มันจะปั๊มลมเข้าไปประมาณสี่บาร์อัดให้อากาศที่มันเป็นฟองนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ หลักการมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้ว สิบ นาที เดี๋ยวเราไปประกอบกันครับ